ข่าวมิดไนท์เที่ยงคืนฟุตบอลไทยบายเจสไตล์ประจำวันที่ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับเรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของเที่ยงคืนวันนี้กันครับว่าจะมีข่าวอะไร น่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยในช่วงของเที่ยงคืนวันนี้ เอาละยังไงเมื่ออิเคดะรับผิดหวังฟุตบอลไทยพ่ายเมียนมาชวดชิงฟุตบอลหญิงอาเซียน สองพันยี่สิบห้า ในครั้งนี้นะเมื่องานนี้ฟูโตชิอิเคดะหัวหน้าผู้ฝึกสอนฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยเปิดใจหลังพาทีมพ่ายเมียนมาไปหนึ่งต่อสองตกรอบรองชนะเลิศศึกชิงแชมป์อาเซียน สองพันยี่สิบห้า ย้ำแม้ผิดหวังแต่ว่าจะใช้ประสบการณ์นี้พัฒนาทีมเพื่อเป้าหมายต่อไปในศึกซีเกมโดยเบื้องหลังเกมศึกฟุตบอลหญิงชิงแชมป์อาเซียน สองพันยี่สิบห้า รอบรองชนะเลิศเมื่อวันที่ สิบหก สิงหาคมที่ผ่านมาผลปรากฏว่าชบาแก้วพ่ายเมียนมาไปอย่างน่าเสียดายโดยสกอร์ หนึ่งต่อสอง ต้องไปชิงอันดับที่สามของรายการแทนหลังจบเกมฟูโตชิอิเคดะหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติไทยได้ให้สัมภาษณ์ถึงความรู้สึกและก็ทิศทางอของทีมบอกว่าผมคิดว่าในเกมเกมนี้เราเองนั้นพยายามทำตรงนี้ให้ดีที่สุดแล้วเช่นเดียวกับในช่วงนัดอื่นๆตลอดทัวร์นาเมนต์นักเตะของเราหลายคนยังคงอายุน้อยอยู่ซึ่งผมเองนั้นก็หวังจะมองว่าเป็นทัวร์นาเมนต์ที่ดีสำหรับพนักของฝั่งทุกคนแม้ผลลัพธ์ในครั้งนี้จะไม่เป็นใจก็ตามที แต่เราเองนั้นก็ยอมรับมันแล้วก็จะพัฒนาต่อเนื่องเพื่อบริการสำคัญอย่างทางด้านของทางฝั่งซีเกมในครั้งนี้ซึ่งอิเคดะได้กล่าวเพิ่มเติมบอกว่าเราเองก็รู้สึกผิดหวังที่ไม่ได้สู่รอบชิงไม่ว่าจะเป็นทีมงานหรือว่าผู้เล่นก็ตามทีทั้งเวียดนามและก็เมียนมาต่างก็เป็นทีมที่แข็งแกร่งเกมนี้เราทุกคนพยายามทำเต็มที่ตามแผนที่วางเอาไว้ซึ่งสุดท้ายก็ต้องยอมรับผลการแข่งขันที่เกิดขึ้นและก็เรียนรู้จากมันสำหรับโปรแกรมนัดถัดไปของทีมชาติไทยหญิงจะลงสนามรอบชิงอันดับที่สามพบกับผู้แพ้ระหว่างเวียดนามหรือว่าออสเตรเลียวันที่ สิบเก้า สิงหาคมเวลา สิบหกนาฬิกาตามเวลาของประเทศไทยในครั้งนี้เพิ่มเติมอีกนั่นเองครับอ่าแต่ผมเป็นแต่ว่างานนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปก็ได้กันนะฮะว่าจะเป็นเช่นไรฝากไปให้กำลังใจและร่วมเชียร์ทีมชาติไทยหญิงของเรากันด้วยนะครับ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับเอาเรื่องยังไงฟุตซอลชายเตรียมจะสร้างทีมใหม่รุ่น ยู สิบหก ปีรอที่จะหวดเอเชียนยูธเกม สองพันยี่สิบห้า นะโดยฟุตซอลชายทีมชาติไทยเตรียมจะสร้างชุดเยาวชน ยู สิบหก ปีเข้าร่วมสู้ศึกเอเชียนยูธเกม สองพันยี่สิบห้า เติร์ดอาเซียนยังเกม สองพันยี่สิบห้า ที่กรุงมานามาประเทศบาห์เรนโดยการแข่งขันการแข่งขันเอเชียนยูธเกม สองพันยี่สิบห้า นั้นเตรียมจัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง ถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคม โดยมี สิบสอง ชาติเข้าร่วมการแข่งขันหัวกะทิอย่างอิหร่าน ญี่ปุ่น และก็อุซเบกิสถานเข้าร่วมการชิงชัยในครั้งนี้ด้วย โดยหลังจากที่สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย โดยที่บิ๊กป๋อมอดิศักดิ์เบญจสิริวัล อุปนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย และก็ประธานพัฒนาฟุตซอลและก็ฟุตบอลชายหาด ได้เตรียมสร้างทีมฟุตซอลเยาวชนทีมชาติไทยเจเนเรชั่นใหม่ ในรุ่นอายุไม่เกิน สิบหก ปี และก็รุ่นอายุไม่เกิน สิบเก้า ปี ทั้งในส่วนของทีมชายและก็ทีมหญิง เพื่อเป็นการสร้างรากฐานสายเลือดใหม่เพื่อที่จะพัฒนาต่อสู้กับทีมชาติไทยชุดใหญ่ อนาคตอันใกล้นี้ ล่าสุดในส่วนของทีมฟุตซอลเยาวชน สิบหก ปีชายทีมชาติไทย จะเริ่มเซตทีมขึ้นมาเป็นทีมแรกเพื่อเตรียมตัวไปแข่งขันฟุตซอลในรายการเอเชียนยูธเกม สองพันยี่สิบห้า ที่กรุงปานามาประเทศบาห์เรน ในส่วนของการแข่งขันฟุตซอลชายในศึกรายการเอเชียนยูธเกม สองพันยี่สิบห้า ในครั้งนี้ มีทั้งหมด สิบสอง ชาติเข้าร่วมการแข่งขันประกอบไปด้วยบาห์เรน อิหร่าน ไทย อุซเบกิสถาน ทาจิกิสถาน อัฟกานิสถาน คีร์กิสถาน เวียดนาม อิรัก ญี่ปุ่น เมียนมา และก็ซาอุดิอาระเบีย ส่วนรูปแบบเกมการแข่งขันจะแบ่งออกเป็น สี่ สาย สายละ สาม ชาติ แข่งขันชาติละ สอง นัด คัดเอาอันดับที่ หนึ่ง และก็อันดับที่ สอง ของทั้ง สี่ สายผ่านเข้าสู่รอบ แปด ทีมสุดท้าย ในครั้งนี้เพิ่มเติมกันต่อไป สำหรับทีมฟุตซอลเยาวชน สิบหก ปีทีมชาติไทยจะมีการประกาศกับทีมงานและก็ผู้ฝึกสอนรวมไปถึงรายชื่อนักกีฬาที่จะเข้า มาคัดตัวฝึกซ้อมเพื่อจะให้ได้ผู้เล่นชุดสุดท้ายที่เรียกว่าดีสุดในช่วงสัปดาห์หน้านับจากวันที่ สิบเก้า สิงหาคมเป็นต้นไปในครั้งนี้ก็ฝากไปให้กำลังใจและก็ไปร่วมเชียร์พวกเขากันด้วยครับ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงงานนี้เรามาถึงจุดนี้ได้อย่างไรทีมชาติไทยพลาดท่าพ่ายเมียนมาพลาดในการเข้าชิงชนะเลิศในครั้งนี้ได้อย่างไรเมื่อชบาแก้วพ่ายเมียนมาไป หนึ่งต่อสอง ศึกทางด้านของอาเซียน ชิงแชมป์อาเซียนรอบรองชนะเลิศเมื่องานนี้เวลา สิบหกนาฬิกาณสนามรัฐไซสเตเดียมการแข่งขันศึกฟุตบอลหญิงชิงแชมป์อาเซียนรอบรองชนะเลิศนะฮะที่ทีมชาติไทยอันดับที่ ห้าสิบสาม ของโลกลงสนามพบกับทางด้านของเมียนมาอันดับที่ ห้าสิบหก ของโลกโดยการนี้ไทยเข้ารอบมาด้วยการเป็นรองแชมป์กลุ่ม อาร์ เอ จากการมี หก คะแนนจาก สาม นัด ส่วนเมียนมาเข้ารอบรองชนะเลิศมาด้วยการชนะ สอง เสมอ หนึ่ง และก็เป็นแชมป์กลุ่ม ซึ่งเกมนี้ทางด้านของฝั่งฟูโตชิอิเคดะยังคงที่จะยึดนะฮะตัวหลักจากรอบแบ่งกลุ่มโดยมีการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อย วิรัญญาแก้วกสิกรรมออกสตาร์ทเป็นตัวจริง เล่นเกมรุกร่วมกับเมดิสันเจสคาทีน และก็การณทัศน์พุ่มศรี เริ่มเกมมาไทยใส่เดินหน้าไม่ยั้งตั้งแต่ช่วง ห้า นาทีแรกมันได้ลุ้นก่อนจากจังหวะยิงไกลของบินเกียงกินตุนแต่บอลไปชนคานออกหลังไป นาทีที่หกไทยมาได้ประตูออกนำจนได้จากจังหวะที่แนวรับของเมียนมาสกัดบอลพลาดมาเข้าทางวิรัญญาแกร่งกสิกรรมที่วิ่งมากดดันแล้วสกัดบอลเข้าไปให้ทางบ้านชบาแก้วนำไปก่อนหนึ่งต่อศูนย์แต่แล้วสิบนาทีต่อมาเจเมดิสันเจสแคททีนได้โขกบอลเลยไปถึงการณทัศน์พุ่มศรีกดด้วยขวาหลุดกรอบออกไปแค่นิดเดียวสิบสี่ที่ต่อมาเมียนมาได้ประตูตามตีเสมอจนได้จากบอลยาวและก็ทำให้วินเกียงกีตุนคนเดิมหลุดเดี่ยวไปก่อนจะปั่นด้วยขวาเข้าไป สิบแปดที่ต่อมาไทยมาได้ลุ้นอีกครั้งจากจังหวะลุยของการณทัศน์พุ่มศรีที่ครอสไปให้กับเมดิสันเจสแคทชีนตวัดยิงแต่ว่ายังไปตรงตัวผู้รักษาประตูเมียนมา ยี่สิบนาทีต่อมาได้ไทยได้ลุ้นอีกครั้งจากจังหวะที่พิชยธิดามโนวังหลุดไปยิงด้วยขวาแต่ยิงติดเซฟของประตูเมียนมาอีกครั้งหลังจากนั้นทั้งสองทีมก็เริ่มสู้กันได้อย่างสูสีนาทีที่สิบสี่นะฮะไทยเกือบได้ประตูขึ้นนำอีกครั้งจากฟรีคิกของพิชธิดามโนวังที่ได้ปั่นด้วยซ้ายแต่ยังไปติดเซฟอีกครั้งและก็จบครึ่งแรกเสมอกันไปหนึ่งต่อหนึ่งครึ่งหลังนาทีที่ห้าสิบสองบริษัทเจสแคททีมรับบอลที่หลุดมาก่อนจะลากไปยิงด้วยขวาแต่ยังติดเซฟนะฮะของผู้รักษาประตูเมียนมาอีกครั้งนาทีที่หกสิบไทยเปลี่ยนตัวสองคนเจนิสตาจีนันทุยาและก็ภัทรนันท์อุปชัยลงไปเล่นแทนเบดิสันและก็วิริญญาแก่งกสิกรรมเจ็ดสองที่ต่อมาเมียนมาได้จุดโทษจากจังหวะแฮนด์บอลของสุภาพรอินทรประสิทธิ์ก่อนที่วินเกียงกีตุนคนเดิมจะรับหน้าที่สังหารเข้าไปให้เมียนมาแซงขึ้นนำไปสองต่อหนึ่งไทยพยายามอย่างหนักแล้วก็นาทีเจ็ดสิบเก้าก็มาได้ลุ้นจากจังหวะที่ริญญาพัฒน์มู่ดงลองยิงไกลแต่ยังไปติดเซฟของประตูเมียนมาเหนียวจริงๆนะฮะนาทีที่แปดสิบเจ็ดไทยส่งทวันรัตน์พรหมทองมีลงไปเล่นแทนปลื้มใจสนธิสวัสดิ์แต่ช่วงเวลาที่เหลือไทยก็ไม่สามารถที่จะยื้อทุกอย่างเอาไว้ได้และก็เจาะไม่เข้านะฮะทำเต็มที่แล้วสุดท้ายไทยพ่ายเมียนมาไปหนึ่งต่อสองในเกมเกมนี้ โดยโปรแกรมต่อไปฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยจะทำการแข่งขันฟุตบอลหญิงชิงแชมป์อาเซียนรอบชิงอันดับที่สามพบกับทางด้านของผู้แพ้ระหว่างเวียดนามหรือว่าออสเตรเลียอายุยี่สิบสามปีที่รัสไซสเตเดียมในวันที่สิบเก้าสิงหาคมเวลา สิบหกนาฬิกาถ่ายทอดสดทางช่องททบไฟ เอช ดี เอ อาร์ เอส Play บี จี Sports Television Now เพจ เอฟ เอ Thailand True Thai Women Football และก็ YouTube ช้างศึกในครั้งนี้ ส่วนรายชื่อสิบเอ็ดตัวจริงก็จะมีสุภพรอินทรประสิทธิ์ณัชชาแก้วอันตาปลื้มใจสนธิสวัสดิ์ชัชวรรณรอดทองริญญาพัฒน์มู่ดงพิชาธิดามโนวังอาการณทัศน์พุ่มศรีบริษัทเจสแคชทีนพิญญาพัฒน์กลิ่นคล้ายวิรัญญาแกร่งกสิกรรมและก็ปวริษาหอมยามเย็น ก็เป็นว่างานนี้ทำเต็มที่ที่สุดแล้วนะฮะไทยของเราสุดท้ายก็พ่ายแพ้ไปอย่างน่าเจ็บใจหนึ่งต่อสองในเกมเกมนี้ต้องยกให้ผู้รักษาประตูของทางฝั่งเมียนมาเนี่ยเป็น Man of the Match เลยก็ว่าได้นะครับยิงเท่าไหร่ก็ไม่เข้านะฮะรับดีซะเหลือเกิน เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงงานนี้นายใหญ่ของทางด้านของฝั่งบุรีรัมย์มอบลวดหนามช่วยป้องกันแผ่นดินไทยเอาไปเลยจัดให้จุกๆเมื่องานนี้บิ๊กเนส่งมอบลวดหนามแก่แนวหน้าหวังที่จะช่วยป้องกันแผ่นดินไทยไม่ให้ศัตรูลุกล้ำเข้ามาซึ่งงานนี้เนวินชิดชอบท่านประธานสโมสรบุรีรัมย์ที่กำลังพาทีมในการลุยศึก บี วาย ดี ซี Lion Six ในฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า ทำการมอบลวดหนามหีบเพลงจำนวน สี่ร้อย มัดให้กับกองทัพภาคที่สองเพื่อใช้ป้องกันแผ่นดินไทยไม่ให้ศัตรูรุกล้ำอธิปไตยของทีมชาติไทย โดยเพจธนขอฟังลุงเนวินได้โพสต์ข้อความบอกว่า ปกบ้านป้องเมืองคุ้มเย่าเสียเลือดเสียเนื้อไม่ใช่เบาหน้าที่เรารักษาสืบไปทหารไทยต้องไม่เสียเลือดเสียเนื้อและเสียขาจากการลาดตระเวนรักษาแผ่นดินไทยอีกแล้วในขณะนี้ โดยลุงเนวินที่ชอบร่วมกับพนักของประชาชนชาวบุรีรัมย์มอบลวดหนามถีบเพลงจำนวน สี่ร้อย มัดให้กับกองทัพภาคที่สองเพื่อใช้ป้องกันแผ่นดินไทยไม่ให้ศัตรูลุกล้ำอธิปไตยของไทยไม่ต้องประกาศรับบริจาคแต่เราพร้อมใจกันมอบให้เลยนะ และนี่ก็เป็นข่าวมิดไนท์เที่ยงคืนฟุตบอลไทย by อิชิอิสไตล์ประจำวันที่ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ